สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับ Wolf Prince เจ้าชายหมาป่ากันอีกแล้วนะคะผม เสียงเข้าใหม่ไหมเนี่ย โอเค <coughs> ก็นะคะเราจะมารีวิว Enhypen Concert นั่นเองเนาะวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้เองนะคะ เมื่อกี้เหรอวะ ไม่เมื่อกี้ดิ ครึ่งเดือนแล้ว <laughs> คือก่อนที่จะไปรีวิวนะคะเฟิร์นขอออกตัวก่อนนะ ว่าทุกคนที่ติดตามช่องเฟิร์นมาจะรู้ดีว่าเฟิร์นอะเป็นติ่งแบ็คพิงค์มาก แล้วก็เฟิร์นก็ไม่เคยพูดถึงศิลปินคนอื่นเลยมั้งนะถ้าจะไม่ผิดใช่ไหมแต่ทีเนี้ยทุกคนจะงงแบบเอ๊ะทำไมอยู่ดีไปโผล่ที่คอนเสิร์ต Enhypen ได้วะอะไรเงี้ยเออคือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ คือเกิดเหตุจากที่เพื่อนเฟิร์นที่เขาติ่ง Enhypen แล้วทีเนี้ยคือมันน่ะมีบัตรไว้หลายใบ แล้วทีเนี้ยมันไม่มีคนไปด้วย มันก็เลยแบบเข้าใจปะมันก็เลยอยู่ดีมาถามว่าเฮ้ยไปไหมมีบัตรนะเอาไหมเราก็เลยแบบหืมเข้าใจปะแล้วก็หืมคือตอนแรกอะเราคิดไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเราจะไปหน้างานไปเอาบรรยากาศเฉยๆเพราะไม่เพราะแบบไม่ได้มีบัตรอะแต่ทีเนี้ยแบบอยู่ดีๆเพื่อนมันอยู่ดีมาชวนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยถามว่าแบบอ๋อแกจะไปเหรอแล้วแกไม่มีเพื่อนไปเหรอมันก็บอกว่าไม่มีแล้วมันก็เลยชวนเราเว้ยทีเนี้ยกลายเป็นว่าเราก็เลยถามอ้าวงั้นแสดงว่ามีเขาแกสองคนเหรอหรือยังไงอะไรอย่างเงี้ยมันก็บอกว่าคือจะบอกว่ามันมันเป็นคนพูดนะมันบอกว่าคือกลัวไปไม่ได้แล้วเพราะกูติดธุระซึ่งเราแบบ มือทาบอกแป๊บซื้อบัตรมาตั้งแพงหลายใบด้วยนะแล้วแบบไม่ว่างไปแล้วเราก็เลยโอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วของฟรีแบบนี้ใครมันจะไม่เอาบ้างวะ <laughs> เราก็เลยเอาเลยทุกคนเออบัตรที่เราได้มามัน บัตร บี แอล หรือ บี อาร์ วะ เออลืมอ่ะ บี แอล หรือ บี อาร์ วะจำไม่ได้อ่ะเออนั่นแหละไม่ บี แอล ก็ บี อาร์ ละค่ะไม่ไม่ซ้ายก็ขวาเนาะแต่ไม่ได้ไม่ได้เป็นบัตร วี ไอ พี นะเออทีนี้ก็เลยได้ไปกับเพื่อนอีกคนนึงนั่นเองเนาะเป็นเพื่อนที่คบหากันมานานแล้วนะคะ <laughs> ก็เลยได้ไปด้วยกันทีนี้โอเคเราจะมาพูดถึงบรรยากาศในงานนะคะทุกคนตอนที่เข้าไปนะ feel แรกที่รู้สึกก็คือหนาวมากหนาวจริงๆหนาวมันอยู่ขั้วโลกเหนือเดี๋ยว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 ลืมพูดลืมพูดเรื่องเรื่องต่อคิวก่อนเข้าคอนคือทุกคนนึกภาพไว้ว่าก่อนเข้าคนเขาก็จะเรียกให้ต่อคิวใช่ไหมโซนนี้ต่อเข้านี้เข้าประตูนี้นะอะไรอย่างงี้ใช่ปะคือทุกคนเชื่อว่าต่อคิวโอ้ my god มากทุกคนคือเขาเรียกโซนของเฟิร์นอะตั้งแต่บ่ายสามแล้วคือแบบคอนมันเริ่มห้าโมงเย็นถึงสองทุ่มใช่ไหมแล้วเราก็ไปยืนรอเว้ยยืนอยู่อย่างนั้นนะเป็นชั่วโมงอะแล้วแบบ เราก็ทนแล้วที่สำคัญวันนั้นอะเฟิร์นอะอาการไม่ค่อยดีเฟิร์นคือตอนนั้นเฟิร์นแอบแบบไม่สบายนิดหน่อยด้วยนะวันนั้นแต่ว่าเฟิร์นก็ทนทุกคนแบบเอาวะแบบ Enhypen มาทั้งทีต่อให้ไม่ใช่ติ่งแต่เราก็ฟังเพลงของน้องๆหลายเพลงเหมือนกันเราก็เลยแบบทนวะทนวะทนอยู่เป็นชั่วโมงทุกคนจนกระทั่งประมาณสักสี่โมงครึ่งถ้าจำไม่ผิดนะเขาก็เรียกเราเข้าไปเว้ยเราแบบโอ้ยสักทีทุกคนสักที พอเข้าไปปุ๊บอย่างที่บอกเมื่อกี้แหละค่ะว่ามันเย็นมากมันเย็นแบบเย็นมากทุกคนคือแบบแล้ววันนั้นใส่เสื้อบางไปนึกภาพออกปะแต่ก็ยังว่าเนาะพอแบบมันโล่งเฉยๆมันยังไม่ได้แบบเอา energy ออกไปขนาดนั้นมันเลยทำให้แบบว่ายังหนาวอยู่แต่พอคนมันเริ่มเข้ามาใช่ไหมทุกคนอ่ะมันก็มันก็เริ่มแบบบรรเทาลงได้บ้างเนาะทีนี้เราเข้าไปตั้งแต่แบบสี่ครึ่งมันก็ต้องรออีกตั้งแบบเป็นครึ่งชั่วโมงใช่ไหมก่อนน้องๆจะออกมาเนาะเราอยู่โซนน่าจะ บี แอล มั้งเดี๋ยวขึ้นให้ค่ะ เราเข้าไปปุ๊บเนาะเดี๋ยวเราจะวงสีแดงไว้ให้นะว่าเรายืนอยู่ส่วนไหนตามที่ทุกคนเห็นนะคะคือเฟิร์นอยู่ในตรงนั้นซึ่งมันจะชิดขอบแล้วคือแบบอีกนิดเดียวทีนี้ทีนี้ทำไมอยากชิดขอบคืออีขอบนั่นน่ะคือน้องๆ ENHYPEN น่ะเขาจะต้องเดินมาทุกคนเขาจะต้องเดินมาใกล้ๆเพื่อให้เราจับมือเข้าใจปะมันมีอยู่ข้างหน้าเฟิร์นอยู่สองคนเฟิร์นก็แบบเฮ้ยทำไงดีวะเฮ้ยเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรมันมันก็เห็นอยู่มันก็เอื้อมมือได้ถึงคนแรกอยู่นะเออได้โอเคได้แหละแต่ทีเนี้ยเพื่อนของเฟิร์นคนนึงอ่ะมันตัวเตี้ยมากคือมันคือเฟิร์นสูงร้อยเจ็ดแปดแล้วเพื่อนเฟิร์นมันสูงร้อยห้าสองนะคือมันยืนข้างเฟิร์นเท่าตัวเท่าเนี้ย ซึ่งมันมันยืนอยู่ตรงเฟิร์นไม่ได้มันเลยต้องไปยืนอยู่ขอบฝั่งโน้นอะไรอย่างเงี้ยนึกภาพว่ามันต้องไปยืนอยู่ขอบฝั่งโน้นเราเราก็เลยแบบว่าโอเคขอตัวมาตรงนี้ก่อนละกันนะกลัวไม่ได้เจอเด็กๆทีนี้ก็เลยได้ทำความรู้จักกับคนที่ไปคอนเสิร์ตด้วยกันเนาะก็หลายคลิปค่ะเดี๋ยวไว้น่าจะหาขึ้นให้เนาะ
รอมาทั้งหมดผ่านไปกี่นาที ครึ่งชั่วโมงผ่านไป ก็น้องๆก็ยังไม่ออกมา ไกลแล้วนะ
รู้จักกับเพื่อนใหม่ๆนะคะซึ่งพอแต่ละคนก็คือเด็กกว่าเฟิร์นหมดเลย <laughs> โอ้โหเฟิร์นเด็กกว่าเฟิร์นหมดเลยที่ยืนอยู่ด้วยกันอ่ะมีเฟิร์นทำงานแล้วอยู่คนเดียวอยู่ในภาพว่า <laughs> ทุกคนก็คือยังเรียนอยู่เลย มันก็ได้ทำความรู้จักกันเนาะซึ่งอยากจะบอกว่าน้องๆทุกคนที่เจอนะคะน่ารักกันมากๆเลยเนาะ ENGENE ที่เจอนี่คือแบบน่ารักมากนะคะขอชมตรงนี้เลยนะคะน่ารักมากๆแล้วก็ดูแลกันและกันดีมากแบบว่าด้วยความที่เวลาคอนเสิร์ตมันจะมีคนเป็นลมใช่ไหมคือน้องๆที่อยู่ข้างกันคือดูแลดีมากเลยอะแบบบอกเรียกพี่ๆทีมงานคอยช่วยอะไรอย่างเงี้ยคือคือน่ารักมากค่ะ ENGENE ทุกคนคือขอชมเลยว่าน่ารักจริงๆเนาะจุดนี้พอเรารู้จักเนาะจำได้ว่าวันนั้นเรารู้จักประมาณห้าคนถ้าจำไม่ผิดแลกไลน์แลก ไอ จี กันด้วยเร็วปะล่ะเร็วปะล่ะรู้จักกันปุ๊บจบคอนปุ๊บแลกเลย <laughs> ซึ่งเราก็เออมันก็เป็น moment น่ารักน่ารักอย่างหนึ่งนะทุกคนขอปัดไปที่ตอนที่น้องๆออกมาแล้วนะคะทุกคน ซึ่งแบบตอนน้องๆมาเชื่อไหมขนาดว่าอีนี่ไม่ได้ติ่งนะแต่กรี๊ดคอแทบแตกอะทุกคนพอแบบวันนั้นแบบ <coughs> อยู่อย่างนั้นอะโอ้ขนาดว่าอีนี้ไม่ได้ติ่งนะเอาคิดดูถ้าขนาดขนาดไม่ได้ติ่งอย่างกรี๊ดขนาดนี้ถ้าวงตัวเองจะขนาดไหนทุกคนจินตนาการเอาทีเนี้ยด้วยความที่ต้องบอกก่อนว่า Enhypen ไม่ใช่เฟิร์นไม่รู้จักเฟิร์นรู้จักแต่ว่าอาจจะจำชื่อจำหน้าไม่ได้ทุกคนเฟิร์นขอเกริ่นอีกนิดว่าก่อนที่เฟิร์นจะมาคอนน่ะไอ้เพื่อนเฟิร์นที่มันจะไปด้วยอีกคนนึงคือมันน่ะทำการบ้านให้เฟิร์นไว้ทำการบ้านเลยรู้ป่ะเวลามันฟังเพลง ENHYPEN ปุ๊บนะเพลงอะไรก็แล้วแต่มันเปิดมาปุ๊บมันจะหยิบโทรศัพท์มาคนนี้ชื่ออะไรคนนี้ใคร มันมันทำการบ้านเฟิร์นมันกลัวว่าเฟิร์นไปแล้วมันกลัวเฟิร์นจะไม่รู้เรื่องทุกคนเชื่อไหมอยู่อยู่อยู่ที่ทำงานอะเฟิร์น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 เปิดโน้ตบุ๊กตัวเองไว้ใช่ไหมมันก็คอมเฟิร์นก็ทำงานอะไรข้างหน้าแต่ว่าเฟิร์นจะเปิดโน้ตบุ๊กตัวเองไว้ข้างๆใช่ปะเวลาช่วงพักเนี่ยมันเดินมานั่งเว้ยแล้วมันก็เปิดแบบ list ของ ENHYPEN ไว้ทุกเพลงเราก็ฟังแล้วเราก็อ๋อเออโอเคโอเคจำได้อยู่อย่างเงี้ยทุกคนเฟิร์นยกให้เป็นแบบคุณครูอันดับหนึ่งของวงการเคป๊อปเฟิร์นเฟิร์นจำได้ทุกคนนะคิดดูอ่ะจำน้องๆได้ทุกคนก่อนถึงวันคอนเพียงไม่กี่วันทีนี้พอเฟิร์นจำได้ทุกคนปุ๊บเชื่อป่ะตอนแรกเฟิร์นก็คิดในใจว่าเอ๊ะไปถึงคอนจริงฉันจะร้องเพลงได้ไหมเอ๊ะไปถึงวันจริงแล้วฉันจะจำหน้าน้องเชื่อป่ะไปถึงคอนวันจริงปุ๊บอะไรที่เราเรียนมาทั้งหมดคือมันวุบเข้ามาในหัวหมดเลยทุกคนคือมันจำได้มากกว่าตอนที่เราจะเข้าห้องสอบอีกอะทุกคนเชื่อป่ะตอนเข้าห้องสอบเราแทบจะลืมทุกอย่างเว้ยแต่พอเราเข้าห้องสอบของวงการนี้ปุ๊บก็คือแบบ จำได้หมดเลยไอ้ที่ที่กังวลว่าจำได้ไหม ทุกคนไปหน้างานคือเฟิร์นเรียกชื่อทุกคนได้คือแบบภูมิใจ คือทีเนี้ยยอมรับว่าจากที่เฟิร์นไม่ได้ติ่ง ENHYPEN ถามว่าตอนนี้ติ่งไหมก็ไม่ได้ติ่งค่ะแต่ว่าชื่นชอบค่ะเพราะว่าตัวจริงน้องๆน่ารักกันมากๆเลยอันนี้แบบประทับใจค่ะยอมรับประทับใจมากเนาะแล้วก็น้องๆ performance ดีมากเลยค่ะก็จะขึ้นบรรยากาศไว้ให้ดูเนาะ
Three, two, one.
คือจะบอกว่าการที่พวกเรามีทัวร์คอนเสิร์ตไปหลาย ๆ ประเทศนะคะบางครั้งเราก็จะมีช่วงที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่บอกตรง ๆ เลยนะคะ ENGENE ชาวไทยทุกคนเนี่ยให้ความรักแล้วก็ energy พวกเราดีมากๆ
잘 즐기셨나요?
วันนี้เราก็เหลือแค่เพลงสุดท้ายแล้ว เห็นว่าทุกคนสนุกสนานกันเต็มที่อะครับทุกคนสนุกสนานมาก ๆ เหมือนพวกเราใช่ไหมครับ
네, 오늘도 진짜 이렇게 만날 수 있어서 너무너무 반가웠고
วันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก ๆ ที่ได้มีโอกาสเจอทุกคนในงานนี้นะคะ
네. 어, 오늘 이렇게 방콕에서의 공연은 끝이 나지만 그래도 우리 엔진분들이 이렇게 기다려주신다면 더 멋진 모습으로 돌아오도록 하겠습니다, 여러분.
คอนเสิร์ตวันนี้ก็ใกล้จะจบลงแล้วนะครับ แต่ถ้า ENGENE ชาวไทยทุกคนรอพวกเรา พวกเราก็จะรีบหาโอกาสกลับมาหาทุกคนนะครับ
엔진 여러분, 저희가
นี้ขอออกตัวก่อนเลยนะคะว่าเฟิร์นอะเป็น main ของ เจคนั่นเองนะคะ ทุกคนที่เป็น เอ็น จี น่าจะรู้เนาะเจคแบบสไตล์เขาแบบเขาจะเป็นแนวฝรั่งฝรั่งแบบว่าแนวสายฝอสังเกตหน้าเขาไหมคะแบบเราจะขึ้นให้ค่ะทุกคนคือแบบเขาเขาแบบออร่าแบบพุ่งพล่านมาก คือทุกคนเชื่อไหมตอนที่เฟิร์นเห็นในรูปใน เอ็ม วี เห็นในอย่างเงี้ยเฟิร์นว่าเขาหล่อแล้วนะพอไปเจอที่จริงปุ๊บเดี๋ยวทุกคนหล่อแบบหล่อมากกอไก่ล้านตัวหล่อแบบเออนั่นแหละหล่ออะเออ มันหล่อมากไม่รู้จะนิยามคำไหนบ้างคำว่าหล่อจริงๆทุกคนมันหล่อมากอะก็เลยทำให้เฟิร์นกลายเป็น main น้องเขาโดยปริยายนะคะทุกคนตอนเห็นอะเชื่อปะเฟิร์นถึงขั้นแบบอะไรนะเฟิร์นเห็นปุ๊บเฟิร์นหันไปหาเพื่อนแบบทำไมมันหล่อกว่าในที่เราเห็นในทีวีในโทรศัพท์ในอะไรอย่างงี้วะมันหล่อมากแล้วก็ถามว่าคนอื่นๆนะคะก็ประทับใจเหมือนกันค่ะอย่างเช่นคนที่เตะตาเราก็จะมีอย่างเช่นซงฮุนอย่างเงี้ยเออเออฮีซึงใครอีกอะนิกกี้ใช่นิกกี้เนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ตอนแรกๆอะยอมรับโดยตรงจากใจว่าตอนที่เห็นในมีเนี่ยเราเฉยๆนะแต่พอตัวจริงปุ๊บเนี่ยทุกคนออร่าน้องออกมากคือเหมือนน้องอาจจะไม่ขึ้นกล้องมั้งทุกคนใช่ไหมเราก็เฉยๆนะเฉยๆนะทุกคนแต่น้องน่ารักแต่ทีนี้พอไปเจอที่จริงปุ๊บอะทุกคนน้องหล่อมากกว่าใน เอ็ม วี ทุกคนคือแบบคือออร่ามันคนละอย่างกับที่เราดูมาในโทรศัพท์ดูในคอมนึกภาพบอกว่ามันออร่ามันคนละ feel กันเลยเว้ยพอเราเห็นปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย นึกภาพออกไหมหล่อมากคือทุกคนคือเราประทับใจมากคือแบบอย่างเช่นซอนอูจองวอนสองคนนี้เด็กแฝดเนี่ยน่ารักน่ารักมากคิคุอันโนเนะงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งแบบสไตล์เด็กน้อย baby โอ้โหแบบน่ารักค่ะแต่พอตัดไปแบบเจฮีซึงเจคอะไรอย่างเงี้ยซองฮุนนี้ก็จะแบบแนวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แนวแบบ dark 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 ไหมไม่รู้อะแต่แบบจะแนวผู้ใหญ่ซะหน่อยจะไม่ใช่แบบเด็กน้อยน่ารักเหมือนจองวอนและซอนอูขนาดนั้นเนาะคือแบบส่วนนิกกี้ก็จะอยู่กลางๆแบบไม่เด็กไปแล้วก็ไม่ผู้ใหญ่ไปหรือเปล่าวะสำหรับเรานะคือโดยรวมน้องๆทุกคนน่ะน่ารักมากเอานี้พูดเลยออกตัวเลยน่ารักมากและทีนี้ทีเด็ดนะทุกคนคือตอนที่น้องๆวิ่งลงจากเวทีอ่ะมาหาแฟนคลับทุกคนเดี๋ยวขึ้นคลิปให้ ทุกคนเห็นแล้วใช่ไหม คือแบบ อือหือ คือต้องบอกก่อนว่าในคลิปเนี่ย ทุกคนอาจจะไม่เห็นเฟิร์นตอนจับมือเขา เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่เขาวิ่งมาเนี่ย คือเฟิร์นได้จับไปแล้ว แล้วเฟิร์นถ่ายไว้ไม่ทัน เพราะเนื่องจากว่าทุกคนนึกภาพว่าอีกมือนึงก็จะถือก็อีกมือนึงก็จะจับอย่างเงี้ย มันก็เลยแบบถ่ายไม่ได้อะเออ ก็เลยทำให้แบบอ่ะเขาลงมาถึงสองสามรอบเลยมั้งทุกคน เออ ก็เลยแบบทำให้แบบเราถ่ายถ่ายรอบสองได้ เออ ไอรอบแรกอะที่เราจับได้ไม่ได้จับมือนะคน จับตรงช่วงนี้เขาได้ เออ ของเจคฮีซึง ใช่ปะวะ ใช่เจคอะฮีซึง จับได้ตรงนี้ อืม ก็คือแบบ <laughs> ไม่แต่เราไม่ได้บีบไม่ได้จับนะ คือแค่แบบเหมือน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 จับเหมือนเหมือนแบบเอาเอามือไปปุ๊บแล้วลูบอย่างนี้เฉยลูบอย่างนี้เฉยเพราะเนื่องจากเขาเดินเร็วมากทุกคน คือจะคือไปปุ๊บยังไม่ทันได้จับเลย คือเหมือนเขาคือเหมือนยื่นไปปุ๊บเขาเดินผ่านมืออย่างเงี้ย เออแต่คือได้สัมผัสก็คือแบบโอเค complete ได้สัมผัสเมนเต็งคือ complete แล้วทุกคนเนี้ยก็ต้องขอบคุณตัวเองที่ตัวสูงและแขนยาวมากนะเลยทำให้เราแบบมือไม่นาคไปอย่างเงี้ยเออได้ ทีเนี้ยทุกคนขอเวลานิดหนึ่งในการอวยเมนตัวเองนะคะ นั่นก็คือเจค ทุกคนเราจะขึ้นไว้ให้ความหล่ออันแบบดั่งเทพบุตรของเจค เราถ่ายเจคมากกว่าทุกๆคนเรายอมรับเลยทุกคน เพราะเราเมนเจคแล้วแบบเจคหล่อมาก คือแบบสายตาเราคือคือแบบมองคนอื่นปุ๊บมันจะต้องวนกลับมาหาเจคอยู่ดีนึกภาพออกปะจะขึ้นไว้ให้เยอะๆ
엔진분들과 엔진복 웨이브를 굉장히 해보고 싶었습니다.
ก็คือว่าอยากให้เอนจินทุกคนนะคะทำคลื่น wave เอนจินปกให้พวกเราดูอะค่ะ
우리가 제이크가 스파이, 스파이. 제이크가 스파이. 오케이. 니키? 오케이.
ถ้าจะเซ็กซี่อ่ะต้องแบบนี้
아,못 이 안 돼.
พี่ช่วยกันสร้างความทรงจำดีๆให้พวกเรานะคะ
좀만 기다려주세요. 곧 올게요.
รอพวกเราด้วยนะ เดี๋ยวพวกเรารีบกลับมานะคะ
감사합니다. 락마이. 아, 고마워.
เห็นไหมคือแบบหล่อมากหล่อไม่ไหวคือไม่รู้จะนิยามคำไหนจริงๆทุกคนมันมันหล่อมากอะเออ <laughs> ทีมก็จะมีเขาเรียกว่าบรรยากาศภายในงานเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าไม่คิดว่าคิวเราจะอยู่ประมาณ อืม เราไม่คิดว่าจะอยู่ข้างหลัง
เพราะอย่างนั้นอันนี้คิวพันกว่ายังแบบ ห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้ายห้านาทีสุดท้าย ห้านาทีสุดท้ายเขาเรียกว่าใกล้ใกล้ความเป็นจริงละ
อ่าบรรยากาศภายในงานนะคะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นค่ะคือเฟิร์นถ่ายมาได้ไม่เยอะมากเพราะเดี๋ยวมันจะบังคนอื่นเขาก็เลยก็เลยยกถ่ายได้แวบๆหนึ่งนะคะ ทุกคนนี่ก็ได้แบบรู้จักใครๆหลายคนนะคะ น้องๆอะไรอย่างนี้ก็แลกไลน์แลกไลน์ตอนจบคอนจบสองทุ่มบอกเลยว่าวันนั้นคือสุดยอดมากจริง ๆ คือวันนั้นนะเฟิร์นไม่ค่อยสบายนิดหน่อยแล้วแต่ด้วยเดี๋ยวด้วยใจมันอยากแบบมันอยากไปมันอยากเห็นแง่มันก็เลยแบบเอาตายมากทุกคน จริงๆทีเนี้ยพอตอนกลับเนาะเฟิร์นกลับกับคุณพ่อของเพื่อนเฟิร์นเนาะพอดีพอดีพ่อของเพื่อนเฟิร์นเขามารับเฟิร์นก็เลยติดรถไปด้วยเพราะบ้านเรากลับทางเดียวกัน ทีเนี้ยทุกคนเชื่อว่าขึ้นรถประมาณสักสามทุ่มได้มั้งสามทุ่มนิดๆหรือเปล่านะถ้าจะไม่ผิดขึ้นรถไปปุ๊บก็ คุยกับเพื่อนเมาส์กันใหญ่เลยคุณคุณคุณพ่อคุณคุณพ่อของเพื่อนนั่งขับรถอยู่เราก็เมาส์กันแตกข้างหลังว่าแบบเฮ้ยน้องคนนี้จริงๆทุกคนคือมันเหนื่อยมากกว่านั้นคือแบบพอคุยได้ไปสักครึ่งชั่วโมงปุ๊บเฟิร์นนั่งอยู่ท่าเนี้ย อยู่อย่างเงี้ยทุกคนจนเฟิร์นหลับอะหลับไปในท่านั่งอย่างนั้นเลยวันต่อมาเพื่อนผมเล่าให้ฟังว่าแบบเราอะหลับนะหลับแล้วคือก็หลับไปในท่านั่งอย่างเงี้ยมันก็เลยหลีเพลงให้แบบเราก็เฮ้ยหลับไปนานแค่ไหนวะมันก็บอกว่าหลับนานเหมือนกันตั้งแต่บนทางด่วนแล้วก็ เครู้เรื่อง <laughs> ก็ค่ะประมาณนี้ค่ะ Enhypen Concert ไม่รู้จะรีวิวอะไรแต่พูดได้คำเดียวว่ามันดีมากทุกคนเอาดีๆมันดีมากแล้ว ENGENE ทุกคนน่ารักมากๆเลยค่ะทั้งน้องๆ Enhypen และน้องๆใน ENGENE น่ารักมากซึ่งก็ประทับใจค่ะโดยรวมกับคอนเสิร์ตนี้นะคะก็หวังว่าจะได้มีโอกาสก็อาจจะอยากไปเจอน้องๆอีกเหมือนกันต่อให้ไม่ใช่ติ่งมากมายขนาดนั้นแต่ก็ชื่นชมน้องๆอยู่นะคะก็โอเคค่ะขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะทุกคนเดี๋ยวถ้ามาอีกจะรีวิวให้อีกนะคะเฟิร์นจะไปอีก <laughs> เนาะถ้ามีโอกาสถ้าเฟิร์นไม่มีงานในวันที่เขามาเลยแล้วก็แต่เฟิร์นก็จะไปนะคะเนาะเป็นนั้นเฟิร์นเป็นไปได้เฟิร์นก็อยากจะเจอเด็กๆอีกครั้งก็โอเคค่ะพอหอมปากหอมคอกันแค่นี้นะคะวันนี้ก็ขอตัวนะคะลาไปก่อนนะคะไว้มาเจอกับเฟิร์นในคลิปหน้านะคะทุกคนก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย